ที่นี่น้ำตกมณฑาธารนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย เชียงใหม่ครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำตกกันนะครับ ว่าจะสวยสักแค่ไหน
น้ำตกมณฑาธาร หรือชื่อเดิมชื่อว่าน้ำตกสันป่ายางครับ จัดว่าเป็นน้ำตกที่งดงามอีกแห่งหนึ่ง ที่ซ่อนตัวอยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยเชียงใหม่ครับ ที่มาของชื่อน้ำตกมณฑาธารนั้น ก็มีต้นกำเนิดมาจากต้นมณฑา ซึ่งเป็นต้นไม้ยืนต้นมีดอกสีขาวใบใหญ่มาก และมีสีเขียวจัด โดยเห็นได้ทั่วไปตามสองข้างทางครับ
นี่ไม่รู้ใช่ลานกางเต็นท์ไหมไม่รู้กางได้ไหม ถ้ากางได้ก็นอนฟังเสียงน้ำตกได้ทั้งคืน เดี๋ยวต้องไปถามเจ้าหน้าที่ว่ากางได้หรือเปล่า เพราะเขาเขียนป้ายอยู่ตรงนู้นว่าลานกางเต็นท์
น้ำตกมณฑาธาร สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 730 เมตร และมีทั้งหมดถึง 9 ชั้นนะครับ โดยมีน้ำตกไทรย้อยเป็นน้ำตกชั้นสูงสุด ที่ไหลมาจากห้วยคอกม้า แล้วก็ไหลลงมาสมทบกับน้ำตกมณฑาธาร โดยผ่านผาเงิบ ผ่านวังบัวบาน ผ่านมาที่น้ำตกห้วยแก้ว ก่อนที่จะไหลลงสู่แม่น้ำปิงครับ ลักษณะของน้ำตกมณฑาธารที่ไหลตกลงมา จะแยกออกเป็นสองสายเล็กๆครับ แล้วก็ไหลลงสู่แอ่งน้ำก่อนจะผ่านลานหิน ลงไปสู่ชั้นที่ 1 และอยู่ห่างจากน้ำตกห้วยแก้วประมาณแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นครับ น้ำตกมณฑาธาร ถึงแม้ว่าจะเป็นน้ำตกไม่ใหญ่มากนัก แต่ก็มีความเป็นธรรมชาติมาก จะอยู่ระหว่างทางขึ้นดอยสุเทพ มีค่าเข้าชมนะครับ เข้าชมหรือเข้ามาเล่นน้ำท่านละ 20 บาทครับ ถึงแม้ว่าน้ำตกมณฑาธารจะมีถึง 9 ชั้น แต่ทางอุทยานจะเปิดให้เที่ยวชมกันได้แค่ 2 ชั้นเท่านั้นครับ น้ำตกมณฑาธารในอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยแห่งนี้ อยู่ระหว่างทางขึ้นไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพครับ นักท่องเที่ยวที่ชอบกางเต็นท์พักแรมในบรรยากาศน้ำตก ท่ามกลางป่าไม้และขุนเขา ก็สามารถมากางเต็นท์กันได้นะครับ ถ้านำเต็นท์มาเองก็ท่านละ 30 บาทต่อคืนครับ ลานกางเต็นท์ก็อยู่ห่างจากตัวน้ำตกประมาณ100 กว่าเมตรครับ แต่ก็มีลำธารจากน้ำตกไหลผ่าน ลานกางเต็นท์ครับ บรรยากาศสดชื่นและเงียบสงบดีครับ แล้วก็ยังมีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติอีกด้วยนะครับ และนี่ก็คือบริเวณลานกางเต็นท์ครับ และนี่ก็เต็นท์เราเหมาลานครับ
เดี๋ยวเราจะพามาชมห้องน้ำครับที่ ลานกลางเต็นท์อันนี้ห้องน้ำผู้ชาย สะอาดสะอ้านมากครับ ปัสสาวะ3โถ ห้องอาบน้ำห้องสุขา มีอยู่3ห้องนะครับน้ำไหลแรง นะครับสะอาดมาก ดูยังใหม่อยู่เลยครับเนี่ย มีอยู่3ห้องด้วยกัน ไม่มีคนเข้า ขอละลาบละล้วงไปชมห้องน้ำหญิงกันนะครับ โอ้ห้องน้ำหญิงหลายห้องมาก ห้องน้ำหญิงมี ที่ล้างหน้านะครับกระจกล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็มีห้องน้ำ อ๋อมีห้องอาบน้ำแยกกันนี่ห้องอาบน้ำห้องน้ำหญิงจะมีห้องอาบน้ำแยกกันนะครับเนี่ย ห้องอาบน้ำ ไม่รวมกับห้องสุขานะครับ มีห้องอาบน้ำ2ห้อง มีห้องอาบน้ำ2ห้องครับ แล้วก็นี่ห้องสุขา3ห้อง อ๋อห้องสุขาไม่ได้อาบน้ำนะครับ เป็นห้องสุขาอย่างเดียว3ห้องนะครับ ก็ใหม่สะอาดสะอ้าน ยามค่ำคืน ของอุทยาน สุเทพปุยนะครับนี่เต็นท์เรากลางคืนแล้ว เป็นไงครับ อุทยานก็มีไฟฟ้า ส่องสว่าง แล้วก็นอนดูดาวนี่คือท้องฟ้าที่ เราจะนอนดูคืนนี้ ดาวยังไม่มาสักดวงเลย วันนี้มีเต็นท์เดียวครับ เหมาลาน มีบ้านพักมี2หลัง สุเทพ1กับสุเทพ2นะครับ บ้านพัก2หลังนี้มี
1หลังก็มี3ห้องนอนนะครับ
ราคาก็อยู่ที่ วันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็ 1,050 บาท ส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรก็ประมาณ หลังละ 1,500 บาทครับ ก็นอนได้ตั้งแต่6คนขึ้นไป
ก็บรรยากาศยามเช้านะครับ สดชื่นมากๆเลย อากาศปลอดโปร่ง ไม่มีหมอกมาเยือนนะครับวันนี้ ป่าดอยสุเทพ ต้นน้ำคลองแม่ข่า นี่ก็เป็นภาพนิทรรศการนะครับ ที่บ่งบอกถึงวัตถุประสงค์และกิจกรรมของทางอุทยานครับ มีโครงการปลูกหญ้าแฝกด้วย
นี่ก็เป็นฝายชะลอน้ำ ครับเป็นหญ้าแฝกนะครับ เพื่อกั้นหน้าดินไม่ให้พังทลาย โครงการของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ น้ำตกมณฑาธาร โอ้ลมเย็นจากน้ำตก สวยมากสวย
แมงมุมใยทองครับ ถ้ามองดูเผินๆเหมือนใบไม้แห้งเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันคือตั๊กแตนใบไม้ครับ เป็นการอำพรางตัวของตั๊กแตนครับ ที่เหนือชั้นมากๆ สามารถลวงตาสิ่งมีชีวิตหรือศัตรูได้อย่างแยบยลนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดของตั๊กแตนใบไม้ครับ ส่วนนี้ก็คือข้อแนะนำและกฎระเบียบของทางอุทยานนะครับ
มีตัวอะไรเอ่ยห่านหรือเป็ด นี่ก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ไม่รู้ว่ากี่กิโลต้องเดินเข้าไปในป่า ก็มาดูก่อนมาดูเส้นทางศึกษาธรรมชาติก่อน เอาละครับตอนนี้เรากำลังจะไปสำรวจเส้นทางศึกษาธรรมชาติของน้ำตกมณฑาธารกันนะครับมีอะไรให้ดูบ้างนะครับ อันนี้ป้ายบอกทางเข้ามาทางนี้ ระยะทางประมาณสักโลครึ่งนะครับ ใช้เวลาเดินก็ประมาณ1 ชั่วโมงครับ เมื่อกี้เราถามเจ้าหน้าที่แล้วว่า มีความอันตรายหรือเปล่าเขาบอกไม่มีนะครับ เดินไปตามเส้นทางที่เขากำหนดให้ อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆ ทางน้ำไหลตอนนี้น้ำแห้งแล้วช่วงหน้าฝนคงจะน้ำเยอะอยู่ ล้ม เปื่อยผุหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เขาเรียกอะไรเรามาเจออันแรกคือมอส มอสครับบ่งบอกที่ชุ่มชื้นนี่ คือมอสที่มันขึ้นตามขอนไม้นะครับ มอสครับ4 ล้านปีที่แล้วมอสเป็นพืชกลุ่มแรกๆที่เกิดบนโลกเลยนะครับ ไปต่อ จุดที่2ที่เราจะมาเจอก็คือก้อนหินใหญ่
ถอดรหัสลับก้อนหินครับ ก้อนหินใหญ่นี้เป็นก้อนหินที่สันนิษฐานว่ากลิ้งลงมาจากยอดเขานะครับ แล้วก็ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินเมื่อเวลาผ่านไปนับล้านปีก็อาจจะมีสายน้ำที่ค่อยๆชะดินที่ปกคลุมออกไป และน้ำคงจะชะหินจนความคมหรือเหลี่ยมหายไปนะครับจนดูกลมมน
ก้อนหินใหญ่เราก็ เส้นทางก็เดินไม่ยากนะครับเดินง่าย มีทาง มีบันไดทำบันไดบ้างบางช่วง ทางเดินข้างๆทางเดินก็จะเป็นลำธาร ทางเป็นขั้นขั้นบันไดให้เราขึ้นไป เรากำลังจะมาเจอ จุดที่3ที่เขาแจ้งไว้ว่า เป็นอะไรอันนี้เป็นอะไร ภูช้าง วานิลาเมืองไทยนะครับ เป็นภูช้างวานิลาเมืองไทย ไหนเป็นไง โอ้นี่ไง เป็นเถา อ๋อเป็นเถาเกาะต้นไม้ใหญ่ขึ้นไปนี้ คือภูช้างนะครับหรือวานิลาเมืองไทย โอ้ยเพิ่งรู้จักนะนี่ นี่ครับเป็นเถา ขึ้นไป นี่ก็ชันนิดนึง โหชันมากเหมือนกันนะครับเนี่ย ถึงกับหอบ เด็กและคนชราไม่เหมาะจะขึ้นนะครับ ค่อนข้างเหนื่อย ชันเหมือนกัน ก่อน เหนื่อยมากดูทางชัน ทางขึ้นมาครับ โอ้ เล่นเอาหอบ เหนื่อยเหมือนกัน โหยังขึ้นไปอีกนะนี่มาครึ่งทางเอง เดี๋ยวต้องขึ้นอีกนะครับเนี่ย โอ้โห สู้ๆไปต่อ อันนี้ก็สุดขั้นบันไดแล้ว ก็ความชันก็น้อยลง ก็เดินต่อไป จุดนี้ คือจุด ไผ่แตกหนอออกดอกเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์
ไผ่จะแตกหน่อจากเหง้าใต้ดินครั้งละ 5-10 ต้นครับ ใช้เวลา 3 เดือนก็จะสูงเท่าต้นแม่ และมีคุณสมบัติเหมือนต้นแม่ทุกอย่างนะครับ เมื่อถึงเวลาหมดอายุก็จะตายหมดทั้งกอ ก่อนตาย ก็จะออกดอกและสร้างเมล็ดพันธุ์นับหมื่นๆเมล็ดพันธุ์เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ให้คงอยู่ต่อไปครับ
เป็นฐานจอมปลวกนะครับ
จอมปลวกบ้านแสนสุข จอมปลวกสร้างขึ้นมาจากน้ำลายผสมดิน เป็นฉนวนกันความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยครับ จอมปลวกเปรียบเสมือนบ้านหลังใหญ่ แบ่งเป็นห้องๆสลับซับซ้อน มีนางพญาปลวกเป็นเจ้าของบ้านครับ แล้วก็มีทั้งปลวกงานปลวกทหารคอยปกป้องดูแล จอมปลวกจึงเปรียบเสมือนบ้านอันแสนสุขของปลวกก็ว่าได้นะครับ
ต้นไม้ที่เราไม่ค่อยได้ยินชื่อนะครับ เพื่อนๆคงไม่เคยได้ยินชื่อ ต้นนี้ชื่อว่าต้นอะไรเอ่ยนี่ครับ แสลงหอมไก่ ต้นแสลงหอมไก่นะครับเคยได้ยินชื่อกันไหมครับ ผมก็เพิ่งได้ยินชื่อนี่แหละครับตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้ยินชื่อเลย
ต้นก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
นี่ เดินทางต่อไป เรากำลังเข้าสู่ฐานต่อไป ฐานนี้คืออะไร มาดูกันก่อนนะครับ หญ้าคมบาง ใบคมราวมีดโกนนะครับ
หญ้าคมบางไม่ใช่หญ้านะครับแต่เป็นต้นกก มีความแข็งแรงมาก
นี่ครับหญ้าคมบาง เขาว่าใบคมราวมีดโกนอย่าไป เฉี่ยวเชียว ได้เลือดแน่ๆ
ขอบใบจะบางมากนะครับและคมมากด้วย ถ้าส่องดูด้วยแว่นขยายนะครับก็ที่ขอบใบก็จะเห็นเป็นรอยหยักเหมือนใบเลื่อยเพื่อป้องกันการกัดกินของสัตว์ต่างๆนั่นเองครับ
สุดทางลาด ขึ้นเขาอีกแล้ว ขึ้นไป เรามาถึงจุดนี้ จุดนี้ก็มีบันไดลงไปเป็นบันไดไม้นะครับ ลงไปสู่ข้างล่างน่าจะข้างล่างน่าจะเป็นน้ำตก ลองไปดู ลงบันไดมาแล้วก็มาขึ้นบันไดต่อ มีหนอนเดี๋ยวคัน ดินน่าจะดอกดินนะดอกบัวดินหรือเปล่าดอกอะไรเอ่ย ขึ้นอยู่ริมทางเดิน สวยดีนะ เห็นป้ายฐานแล้ว ฐานนี้เป็นอะไรเอ่ย เข้าทางส่งสายน้ำอ๋อ เป็นทางส่งสายน้ำนะครับนี่เป็นลำธาร นี่เป็นลำธาร ไหลมาจากบนยอดเขาแต่ตอนนี้ไม่มีน้ำ เพราะว่าปลายฝนแล้ว เฮ้ยเราเดินมาตรงนี้ เริ่มได้ยินคล้ายๆเสียงน้ำตกเบาๆนะครับ ข้างหน้าน่าจะมีน้ำตก เสียงน้ำตกดังอยู่ใกล้ๆแล้วครับ ใกล้น้ำตกครับแล้วครับ การเดินป่าเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติ มีข้อต้องปฏิบัติตามก็คืออย่าออกนอกเส้นทางนะครับ ควรเดินตามเส้นทางที่เขากำหนดให้นะครับ เพราะไม่ฉะนั้นเกิดเหตุการณ์หลงป่าได้นะครับ เป็นซุ้มไม้ไผ่ตลอดนะครับตรงนี้ช่วงนี้ นี่ฐานอะไรเอ่ยดูดิ สลัดไดอยู่ดีมีสุขแม้แล้งน้ำอ๋อ เป็นพืชตระกูลตะบองเพชรนะครับ
สลัดไดเป็นพืชที่มีกลยุทธ์ในการคายน้ำที่หลากหลายครับ ส่วนทางด้านก้านก็จะอวบน้ำ และยังสามารถสร้างรากชิดติดกับผิวดินเพื่อดูดน้ำและน้ำค้างได้อย่างรวดเร็วนะครับ สลัดไดจึงเป็นพืชที่อยู่สบายแม้ในหน้าแล้งครับ
ถึงน้ำตกแล้วนี่คือบนยอด ของน้ำตกมณฑาธารนะครับ บนยอดน้ำตก ที่ไหลลงไปข้างล่างนะครับ ที่เราเห็นอยู่ข้างล่าง โอ้ ลงไปไม่ได้นะครับ อันตรายมากครับนี้ ก็มีสะพาน ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับเป็น ต้นทางของน้ำที่จะ เป็นน้ำตก ที่ไหลลงไปเป็นน้ำตกมณฑาธารนะครับ นี่เขาก็ทำไม้กั้นนะครับกลัวคนหล่นลงไปนะครับ ถ้าหล่นลงไปก็ไม่ต้องพูดถึงเมื่อก่อนอาจจะเคยมีคนลงไปเล่นนะครับเพราะมันทางถ้าทาง นี้มาหน้าผาสูงและอันตรายมากนะครับ อาจจะมีคน ลงไปแล้วอาจจะไหลตกลงไปได้นะครับ ถ้าซุกซนนะครับโอ้โน่นเห็นวิว ป่าดอยสุเทพต้นน้ำของเชียงใหม่นะครับ
ดอยสุเทพปกคลุมไปด้วยผืนป่าหลากหลายชนิดครับบนยอดเขาสูงคือป่าดิบเขาผืนใหญ่อากาศ หนาวนะครับและก็ชุ่มชื้น เมื่อฝนตกลงมาผืนดินของป่าดิบเขาจึงเต็มไปด้วยซากใบไม้หนาแน่นนะครับและสามารถอุ้มน้ำไว้ได้เป็นอย่างดีครับ ช่วงหน้าแล้งก็จะไหลลงสู่ข้างล่างนะครับชาวเชียงใหม่จึงไม่มีวันขาดแคลนน้ำเลยล่ะครับ
ชื่นชมกับ ต้นน้ำของน้ำตกมณฑาธารแล้วนะครับเราก็ไปกันต่อ อันนี้กำลังเดินลงเขาอย่างเดียว เดินลงไปสู่ข้างน้ำตกเบื้องล่างนะครับ จริงๆแล้วขึ้นทางขึ้นได้สองทางนะครับ ขึ้นทางน้ำตกก็ได้ขึ้นทางที่เราขึ้นก็ได้นะครับอันนี้เราก็จะลงไปทางน้ำตก นี่ครับ ก็เป็นทางลง อ๋อเราจะเจอฐานต่อไปแล้วครับ ฐานนี้คือฐานอะไร อ๋อนี่ตะเคียนทองนี่เป็นตอไม้ของตะเคียนทองนะครับ นี่ครับตอของตะเคียนต้นตะเคียนทอง เหลือแต่ตอแล้วครับเนี่ย ไม้สูงใหญ่ดูมั่นคงแต่ล้มง่าย ตะเคียนทองครับ ดูมั่นคงแต่ทำไมล้มง่ายนะครับไม้ตะเคียนทอง อ๋อสาเหตุที่ไม้ใหญ่ล้มง่ายเพราะว่า สถานที่เป็นหินนะครับเป็นภูเขามีแต่หิน ดังนั้นต้นไม้ใหญ่ๆนี้ไม่สามารถมีรากแก้วได้นะครับก็จะมีรากฝอยอย่างยึดหินไปเรื่อยๆพอหน้าฝนตกมา หินชุ่มน้ำอะไรมันก็จะทำให้ล้มง่ายนะครับ ไม่ใช่ตอนะครับอันนั้นรากมัน ลำต้นมันอยู่นี่โอ้ใหญ่มากนี่ต้นตะเคียนทองนะครับ ใหญ่มากต้นใหญ่มาก ดูนะครับใหญ่และยาวไปนู่นมันล้มลงไป ยาวลงไปข้างล่างนะครับต้นใหญ่ยาวมาก นี่เราก็ลงมาจนถึง ช่วงฐานน้ำตกแล้วนะครับใกล้ โอ้โหนี่คือลำธารฐานน้ำตก โอ้น้ำน่าจะเย็นนะน่าเล่นนะเนี่ย ดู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  น้ำใสมากเลยครับ นี่เป็นลำธารนะครับลำธารน้ำตก อ๋อเย็นอากาศเย็น เพื่อนๆดูอะไรนะครับดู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 ว้าวสวยมากเลยน้ำตกนะครับนี่โอ้โห สวยจริงๆเลย ว้าว ก็จะไหลลงไปข้างล่าง แล้วเราจะข้ามตรงไหนแล้วเนี่ย มณฑาดอยดอกมณฑาดอยไหนเอ่ยยังไม่เห็นเลยมณฑาดอย มณฑาดอยเราก็พยายามมองหาดอกมณฑาดอยครับไม่มีเลยครับ ช่วงนี้คงไม่ออกดอกเห็นแต่ต้นนะครับ ต้นมณฑาดอยเหรอ ไม่มีดอกให้เห็นเลย หาไม่เจอเลยนะครับต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ โหน้ำไหลแรงอ่ะข้ามไปไงเนี่ย ต้องถอดรองเท้า ต้องระวังนะครับต้องถอดรองเท้าข้ามไป ถือรองเท้า ถอดรองเท้าข้ามไปนะครับ โอ้ ลำธารน้ำตกตรงนี้น่าเล่นมากเลยนะครับ ถ้าลงไปเล่นน่าจะสนุกมากนะครับเนี่ย โอ้ น้ำเย็นมาก แล้วก็ไม่ลึกนะครับ โอ้ไปนั่งถ้าไปนั่งให้น้ำตก ชะหลังนวดหลังให้ก็คงจะเพลินนะเนี่ย ครับน้ำตกงามด้วยพันไม้หลากนิสัย ป้ายมันบอกนะครับ แล้วก็ ข้อปฏิบัติในการเล่นน้ำตกนะครับนี่ เล่นน้ำเฉพาะช่วงเวลาที่เขากำหนดนะครับผู้มีโรคประจำตัวหรือดื่มแอลกอฮอล์ห้ามเล่นนะครับควรหลีกเลี่ยงนะครับ และอย่าเล่นน้ำโดยลำพัง เราก็เดินทางต่อนะครับนี่ เป็นทางผ่านของน้ำตก ที่จะไหลลงไปข้างล่างนะครับ นี่ทางลงไปข้างล่างนะ และแล้วเราก็มาถึงทางออกแล้ว นี่ครับทางลง อยู่ข้างน้ำตกเลยครับ ถึงทางออกแล้วครับ ก็เป็นอันว่าสิ้นสุด ทางเดินสำรวจธรรมชาตินะครับ ก็ระยะทาง 1.6 กิโลครับ นี่เราก็ออกมาถึง ทางออกแล้ว <sighs> พอได้เหงื่อ บ้านพักของอุทยานนะครับมี2หลัง บ้านสุเทพ201กับบ้านสุเทพ202นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นลานกลางเต็นท์หญ้าเขียวสวยนะครับ บนห้องน้ำด้านล่างอีกห้องหนึ่งนะครับมี2ที่นะครับมีด้านล่างกับด้านบน นี่เป็นลานกลางเต็นท์สวยงามมากอันนี้เต็นท์เรานะครับ
ถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบในเนื้อหาสาระที่ทางช่องเปิดเบิ่ง ชาแนล ของเราได้นำมาฝากในครั้งนี้ ก็ช่วยกรุณากด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ จะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขตลอดไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ